ในถังที่เราจะใส่นะคะ มันก็จะมี ขี้วัว ครึ่งกระสอบนะคะ ปกติขี้วัวกระสอบมันจะอยู่ที่ สิบถึงสิบสอง กิโลนะคะ เราจะใช้ครึ่งกระสอบแล้วก็เอามาใส่ถุงฟ้า เพื่อ อ่ากันให้ขี้วัวเขาไม่หลุดลงไปใน น้ำมากนะคะ ใส่ลงไปในถังที่เราเติมน้ำไว้แล้วนะคะ หรือใครจะใส่ขี้วัวลงไปแล้วก็เติมน้ำทีหลังได้นะคะ หลังจากนั้น เราก็เอา ส่วนผสมทุกอย่างนะคะ ทั้งโซคอน อะมิโน แล้วก็ยูเรีย ที อี นะคะ ใส่ลงไปคนให้มันพอละลายนะคะ แล้วก็ใส่ลงไป ในถังหมัก ใส่ลงไปในถังหมักนะคะ